สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาวาดภาพดอกไม้นะคะ ในวันนี้เนี่ยเราจะใช้สีชอล์กฝุ่นนะคะในการวาด แต่ก่อนที่เราจะไปวาดเนี่ยเราต้องติดเทปตรงขอบกระดาษก่อนนะคะ เพื่อความสวยงามแล้วก็เรียบร้อยของภาพค่ะ พอเราติดเทปเสร็จนะคะ เราก็เริ่มร่างภาพได้เลยนะคะ โดยเราจะใช้สีส้มอ่อนนะคะในการร่างภาพ เพื่อที่จะให้เราเห็นเส้นที่ชัดเจนนะคะ พอเราร่างภาพเสร็จนะคะ เราก็จะเริ่มลงสี background ก่อนนะคะ โดยเราจะใช้สีเขียวเข้มนะคะในการลง background แล้วก็ใช้วิธีลงสีกับสลับกับใช้นิ้วเกลี่ยสีนะคะ สี background เนี่ยเราจะใช้สี เอ่อ สีโทนเย็นนะคะในการลงนะคะ แล้วก็ค่อยๆลงนะคะ เราต้องการ background ที่มืดขึ้นนิดหนึ่งนะคะ เราก็จะใช้สีดำนะคะในการลง แล้วก็เราต้องการแทรกสีขึ้นมานิดนึงนะคะ เราจะใช้สี สีโทนน้ำตาลออกน้ำตาลนิดนึงนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้นิ้วเกลี่ยนะคะ พอเราได้สี background แล้วนะคะ เราก็จะมาลง ลงหญ้านะคะ โดยเราใช้สีเขียวอ่อนนะคะในการลงพื้นหลังก่อนค่ะ ก็จะมีแทรกสีตรง background นิดนึงนะคะ แล้วก็จะใช้สีเขียวเข้มนะคะ ในการ ลงสีหญ้าให้มันชัดขึ้นนะคะ พอเราลงสีหญ้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มร่างกลีบของดอกไม้นะคะ ในดอกไม้ในที่นี้เนี่ย เราต้องการให้ดอกไม้นะคะ เป็นสีม่วงค่ะ อันนี้เป็นดอกไม้ที่มาจากจินตนาการล้วนๆเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าถ้าต้องการให้เส้นคมนะคะ เราจะใช้วิธีหมุนขอบของชอล์กฝุ่นนะคะ โดยใช้เหลี่ยมนะคะ เหลี่ยมของชอล์กฝุ่นเนี่ยในการวาดเส้นนะคะ เราก็จะได้เส้นที่คมขึ้นนะคะ พอเราร่างเสร็จนะคะ เราจะเริ่มเขียนแสงของกลีบดอกไม้นะคะ โดยเราจะใช้ สีฟ้าอ่อนนะคะ เราจะใช้วิธีคล้ายๆ drawing นะคะ แบบว่าขีดเส้นนะคะ แบบสกิดเส้นสลับกับการระบายนะคะ ส่วนไหนที่เราต้องการจะให้เบลอเนี่ย เราก็ใช้วิธีการระบายนะคะ แต่ว่าไม่ต้องเน้นมากนะคะถัดมานะคะ ใช้สีฟ้าที่เข้มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ในการเขียนแสงเงาค่ะ แล้วก็ใช้วิธีสกิดแบบเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็ค่อยๆทำค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้สีน้ำเงินนะคะ ในการลงเพื่อที่จะให้ดอกไม้ของเราเนี่ยชัดเจนขึ้นนะคะ ในส่วนที่เราเน้นตอนนี้นะคะ จะเป็นการเน้นเงาของดอกไม้นะคะ จะเห็นได้ว่าดอกไม้ของเราเนี่ยเริ่มชัดเจนขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราอยากเราอยากได้แสงที่เป็นสีอมเหลืองนิดนึงนะคะ เราก็จะใช้สีเหลืองอ่อนนะคะ ในการ สะกิดบางจุดนะคะ ให้เหมือนให้เหมือนแบบว่าบางจุดมันจะมีแสง นิดนึงนะคะ ในภาพเนี่ยเราจะเห็นว่าตรงที่เป็นดอกไม้นะคะ มัน มันเบลอๆค่อนข้างเบลอนิดนึง แล้วก็เราก็เลยใช้ เอ่อ เราก็เลยเราก็เลยใช้สีนะคะ ในการเขียน background เพิ่มนะคะ ตรงส่วนของที่เป็นข้างหลังของดอกไม้นะคะ เพื่อที่จะให้ดอกไม้ของเราเนี่ยชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ เราก็จะใช้นิ้วเกลี่ยสีนิดนึงนะคะ บางจุด เราต้องการจะให้ตรงส่วนของดอกไม้นะคะ แบบมืดลงมาอีกนิดนึง เราก็ใช้สีดำค่อยๆแทรกสีนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่มลงของส่วนที่เป็นพื้นหญ้านะคะ ให้เต็มค่ะ ด้วยสีชอล์กฝุ่นนะคะ เราสามารถใช้สีที่เข้มกว่า ลงสีที่เข้มกว่าก่อน แล้วก็ค่อยลงสีอ่อน หรือว่าเราจะลงสีที่แบบว่าอ่อนก่อน แล้วก็ค่อยไล่มาเข้มก็ได้นะคะ แต่ว่าเราอย่าลงทับกันเยอะนะคะ มันจะทำให้สีของเราแบบว่าหม่นนะคะ พอเราลงพื้นของหญ้าเสร็จแล้ว แล้วก็ต้องการที่จะแทรกส่วนที่เป็นแสงนะคะ เราก็ใช้สีเขียวอ่อนค่ะในการแทรก แล้วก็ไม่ต้องคิดมากนะคะ แล้วก็ปาด ปาดลงไปเลยนะคะ ก็เริ่มเขียนส่วนที่เป็นก้านของดอกไม้นะคะ แล้วก็อยากจะเติมแสงที่เป็นสีเขียวอมเหลืองนิดนึงนะคะ ก็ปาดลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใช้สีขาวนะคะในการเขียนแสง ก็ไม่ต้องเขียนทุกจุดของภาพนะคะ แบบว่าเน้นบางจุดในจุดที่เราต้องการจะเน้นนะคะ เราต้องการให้ เอ่อ ดอกไม้เนี่ยมีเส้นที่เป็นสีคู่ตรงข้ามนิดนึง เราก็จะใช้สีส้มนะคะในการวาดเส้นลงไปนะคะ แล้วก็ค่อยๆเก็บรายละเอียดของภาพนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ค่อยๆแกะเทปตรงขอบกระดาษออกนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ติดตามได้ในคลิปหน้านะคะ ว่าเราจะมาสอนวาดอะไรนะคะ